ไทยแล้วก็ผ่านทางสื่อวิทยุนะคะที่ตอนนี้ถ่ายทอดสดเสียงแล้วก็สัญญาณภาพอยู่นะคะว่าความจริงในวันนี้ตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อมวลชนแล้วก็โลกไซเบอร์ทั่วไปนะคะว่าเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเมื่อเช้าของวันนี้ค่ะเกิดเหตุระทึกขวัญบริเวณท้องสนามหลวงเมื่อกาดม็อบสนามหลวงแสดงอาการกร่างไล่ผู้สื่อข่าวขนาดปฏิบัติหน้าที่ออกนอกพื้นที่การชุมนุมจำนวน3คนรวมทั้งแสดงอาการหยาบคายตลอดเวลาที่เข้าใกล้ผู้สื่อข่าวและรถของสำนักข่าว DNN ค่ะสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเอเชียอัปเดตนะคะรวมทั้งสะกดรอยตามนักข่าวทุกสำนักด้วยท่าทีที่ไม่เป็นมิตรทั้งหมดนี้นะคะเครือข่ายภาคประชาชนไทยขอปฏิเสธโดยสิ้นเชิงค่ะเพราะว่าไม่มีมูลความจริงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะหรือว่าท่านผู้ฟังที่ชมอยู่แล้วก็ฟังอยู่ตอนนี้นะคะได้ข้อมูลใดๆก็ตามที่เป็นข้อมูลในเชิงลบกับการชุมนุมที่ท้องสนามหลวงนะคะอยากจะให้ท่านพิจารณาค่ะคือถ้ากล้องแพนได้นะคะให้กล้องแพนให้หน่อยนะคะว่าตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ณที่นี้เราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับใครใดๆทั้งสิ้นคนที่จะเดือดร้อนเพราะการมาของเราก็คือคนเลวเท่านั้นถูกต้องไหมคะ ค่ะ และท่านใดที่ไม่เชื่อนะคะว่าเรามาชุมนุมโดยสงบนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเราเพียงแค่ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงให้ความรู้เราไม่ได้จูงใจหรือว่าชักนำท่านใดๆก็ตามไปในทางที่ผิดข้อมูลที่ให้กับท่านนักวิชาการทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทหารหรือว่าจะเป็นในส่วนของนักวิชาการท่านใดก็ตามที่มาเราสามารถที่จะให้ทุกฝ่ายเข้าไปพิจารณาแล้วก็เข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้นะคะ หากท่านใดก็ตามที่คิดว่าสิ่งที่เราพูดไม่เป็นความจริงเชิญมาที่ท้องสนามหลวงค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามนะคะการที่ท่านฟังอย่างเดียวรับเพียงแต่สื่อโดยที่ท่านไม่ มาพิสูจน์ความจริงที่นี่อาจจะได้ข้อมูลที่ผิดๆไปนะคะเพราะฉะนั้นเราขอเรียนเชิญทุกคนค่ะโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่รักชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะตอนนี้กระแส ที่มันไม่เป็นธรรมแล้วก็มีการใส่ความนะคะทำให้ผู้ชุมนุมที่ท้องสนามหลวงซึ่งเป็นพ่อแม่พี่น้องที่รักชาติศาสตร์กษัตริย์ถูกใส่ความแล้วก็ถูกมองไปในแง่ไม่ดีอยากจะเรียนเชิญทุกท่านที่ตอนนี้นั่งชมอยู่นะคะรักชาติศาสตร์กษัตริย์เช่นเดียวกับเราออกมาช่วยกันที่ท้องสนามหลวงนะคะ อย่าปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องที่มาอยู่ณตรงนี้ถูกใส่ความเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของทุกๆท่านที่ชมอยู่และยังไม่ได้มาที่ท้องสนามหลวงโปรดออกมาที่นี่และมาช่วยกันปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์และเราทุกคนซึ่งเป็นคนดีค่ะ ค่ะช่วงต่อไปนะคะเราจะไปฟังคุณลุงพิชิตหรือว่าคุณลุงทองดีนามแสงโคตรค่ะขึ้นมาปราศัยนะคะและอย่างที่บอกนะคะว่าพ่อแม่ทุกพี่น้องทุกท่านคะตอนนี้ โอ้ขอโทษค่ะพัชชาลืม <laughs> ขอโทษพลังธรรมาธิปไตยด้วยนะคะเรียนเชิญกลุ่มพลังธรรมาธิปไตยแล้วก็พลังประชาชนขึ้นมาร้องเพลงมาร์ชก่อนนะคะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนคะตอนนี้นะคะกระแสการใส่ความเราแรงมากพอสมควรเพราะฉะนั้นทุกท่านมีญาตินะคะมีพ่อแม่พี่น้องมีลูกมีหลานนะคะไปบอกความจริงต่อๆกันไปนะคะแล้วก็ไปชักชวนเขาออกมาเพื่อที่พลังของเราจะได้เข้มแข็งขึ้นนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นร่วมกันร้องเพลงมาร์ชค่ะ
เราพลังธรรมาธิปไตย คือพลังลูกไทยที่อาถรรพ์ คือพลังกรรมชนคนแรงงาน คือพลังธรรมชนเหล่าคนดี จะพิทักษ์ชาติไทยให้คงมั่น คือพลังลูกไทยที่อาถรรพ์คือพลังกรรมชนคนแรงงาน คือพลังธรรมชนเหล่าคนดี จะพิทักษ์ชาติไทยให้คงมั่น จะรักษาศาสนาเป็นศักดิ์ศรี จะปกป้อง องค์ราชา องค์ราชินี พลังนี้จะชูเชิดเทิดไตรรงค์ รวมพลังธรรมาธิปไตย รวมกายใจสรรสร้างสิ่งประสงค์ รวมทุกชนทุกชั้นให้มั่นคง ประกาศตรง ว่าเราคือ พลังธรรมาธิปไตย ยศคนย้อยหยาดฟ้ามาสู่ดิน ประมวลสิ้นเป็นมหาสาครใหญ่ แต่ขึ้นสัตว์ปัตตภีลุกไป พลังไหลแรงรุกสุดต้านทานอันประชาสามัคคีนี้จะตั้ง เป็นพลังแข่งกล้ามหาศาลแสนอาวุธแสนศัตรูหมู่อันธพาลไม่อาจต้านแรงมหาประชาชน ยศคนย้อยหยาดฟ้ามาสู่ดิน ประมวลสิ้นเป็นมหาสาครใหญ่ แต่ขึ้นสัตว์ปัตตภีลุกไป พลังไหลแรงรุกสุดต้านทานอันประชาสามัคคีนี้จะตั้ง เป็นพลังแห่งกล้ามหาศาลแสนอาวุธแสนศัตรูหมู่อันธพาลไม่อาจต้านแรงมหาประชาชน ยศคนย้อยหยาดฟ้ามาสู่ดิน ประมวลสิ้นเป็นมหาสาครใหญ่ แต่ขึ้นสัตว์ปัตตภีลุกไป พลังไหลแรงรุกสุดต้านทานอันประชาสามัคคีนี้จะตั้ง เป็นพลังแข่งกล้ามหาศาลแสนอาวุธแสนศัตรูหมู่อันธพาลไม่อาจต้านแรงมหาประชาชน ไม่อาจต้านแรงมหาประชาชน ใช่โย ใช่โยใช่โย
อ่ะสู้ไม่สู้ โหไม่ดังเลย สู้ไม่สู้ ขอสู้อีกสักครั้งดังๆได้ไหมคะเอาให้คนที่ใส่ความเราได้ยินเลย สู้ไม่สู้ ปรบมือให้กับแรงมหาประชาชนทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ปรบมือให้กับกาดของเราด้วยค่ะ ค่ะและช่วงต่อไปนะคะเราก็จะมาฟังอันนี้ไม่ผิดแล้วค่ะคุณลุงทองดีนามแสงโคตรนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณลุงทองดีด้วยค่ะ เรียนเชิญคุณลุงทองดีขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
ขอสวัสดี พี่น้อง ที่อยู่ท้องสนามหลวง และที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน เสียงจะรู้สึกแปลงๆหน่อยนะครับ เพราะว่า หวัดเล่นงานมาหลายวันนะครับ แต่ ก็ อดที่อยาก พูดคุยพบปะกับพี่น้องไม่ได้นะครับ เพราะเป็นหน้าที่ เพราะฉะนั้นในวันนี้ ในปัญหาที่ผมอยากจะ ทบทวนและก็คุยกับพี่น้อง อยู่ณที่ท้องสนามหลวงและที่ทางบ้าน ได้รับทราบว่านะครับ ขณะนี้ เราอยู่ในช่วง ยุทธการ ของคนหน้าเหลี่ยมใช่ไหมครับ ที่เขาสั่ง เลี้ยวล้อบริวารว่า จะต้องเดินสุดซอยนะครับ ในความหมายอันนี้ ขอให้พี่น้องจะต้อง ติดตามให้ดี นะครับ คำว่าสุดซอยนั้นในความหมาย ของเขา ก็คือว่า เขาจะต้องทุ่มสุดตัว นะครับ สุดดิ้มทิ่มประตูทีเดียวนะครับ ในสิ่งที่เขามี เพราะเขาคิดว่า เขารอเวลา ที่เขาอยากจะกลับบ้าน และรอเวลาที่เขาจะ หวนคืนสู่อำนาจ เป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว นะครับ และเขาก็แสดงอาการ ที่ บ้าบินสุดขีดก็ว่าได้นะครับ พี่น้องครับ คำว่าซอยกับตอกนี่ ความหมายมันใกล้เคียงกันไหมครับ นะ ซอยกับตอกนี่ ภาษาไทยอันไหนที่มันตรงตัวชัดเจนนะครับ ซอยก็เป็น ถนนเล็กๆใช่ไหมครับ ตอกก็เป็นถนนเล็กๆหรืออาจจะเล็กกว่าหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ว่าในสำนวน ของ คนไทยเรามันก็ไม่ต่างกันนะครับ เพราะนั้นในความหมายของคำว่าสุดซอย แต่เราจะแปลในอีก สำนวนหนึ่งก็คือว่า เขาจะเดินให้มันสุดตรอกนั่นแหละครับ ถ้าเขาเดินสุดตอกแล้ว ตอกที่เขาเดินนั้นมันตัน ไปทางหน้าไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรครับ จนตรอกใช่ไหมครับ ความมุ่งหมายของเขา เขาพูดขึ้นมา ทั้งที่เขายังไม่รู้เลยว่า ซอยหรือตรอกที่เขาเดินนั่นน่ะ มันเป็นยังไง บนก้นซอยนั้นเป็นทางตันหรือเปล่า นี่เขาไม่ได้พูดนะครับ เพราะฉะนั้น อาการอย่างนี้ เราสามารถฟันธงได้เลยว่า เป็นอาการของคนจนตรอกครับ พี่น้องครับ ดูสภาพการแล้ว ไม่ว่าเงื่อนไขทางการเมือง ทางเศรษฐกิจ และทางทหารและก็เงื่อนไขอื่นๆดูจะไม่เป็นผลดี ต่อผู้ที่ มีคำสั่งว่าให้สุดซอยนะครับ เพราะว่าในทางการเมืองในปัจจุบันนี้ เราจะเห็นว่า พี่น้องประชาชน ตื่นรู้ ได้รู้เท่าทัน ลัทธิหรือว่า อะไรระบอบทักษิณมากขึ้นแล้วนะครับ จากการแสดงออกเมื่อพวกเราเดินทางไกลกอบกู้ ราชอาณาจักรไทยมาถึงท้องสนามหลวงนี้ ก็ได้รับการต้อนรับ จากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างล้นหลามนะครับ และพร้อมกันนั้น องค์กรต่างๆของภาคประชาชน ก็ต่างได้พูดคุยกันในระดับที่แน่นอนนะครับ ไม่มีสักองค์กรเลยบอกว่าที่จะไม่สนับสนุนและไม่ให้กำลังใจครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจไหมครับ